ยังอยู่ที่เรื่องของยวดยานแต่เป็นยานพาหนะนะที่ เล็กๆหน่อยนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า
โอ้ยกำลังในกรุงเทพก็มีเยอะนะ ในกรุงเทพมีเยอะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่สะดวกในการเดินแล้วก็เนี่ยมันหอบหิ้วขึ้นรถไฟฟ้าได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ประเด็นคือแบบนี้ ที่เขาโพสต์และเป็นประเด็นในโซเชียลเนี่ยเขา ตำรวจเนี่ยจับปรับนะคือฝรั่งเนี่ย ขับสกูตเตอร์ไปตามถนนนะปรากฏว่าตำรวจก็จับแล้วก็เปรียบเทียบปรับอะไรทำนองนี้นะเพราะว่ามันผิดกฎหมายคนในโซเชียลก็บอกเอ้าไปจับเขาได้ยังไงนะก็ในภูเก็ตเนี่ยมีร้านให้เช่าสกูตเตอร์เกลื่อนกลาดเลย
อ๋อ
ถ้า ตำรวจว่างมากนักเหรออะไรทำนองนี้คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่
ค่ะ
วันนี้ก็มีการชี้แจงจากทางตำรวจว่าสาเหตุที่จับเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมีคนร้องเรียนเข้ามานะครับโดยงานจราจรสภ.ป่าตองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ ชี้แจงเรื่องนี้นะครับบอกว่า มีการร้องเรียนนะครับเรื่องของการขับขี่ รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าซึ่งอาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้ขับขี่และผู้ใช้รถใช้ถนนนะจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมีการขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าบริเวณถนนลาดอุทิศ200 ปีตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับตำรวจก็จะไปขอดูเอกสารเกี่ยวกับรถการจดทะเบียนเสียภาษีซึ่งนักท่องเที่ยวคงไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกมันต้องไปดูที่ร้านสิคะ
นะ พอไม่มีปุ๊บเนี่ย ก็ได้ ออกใบสั่งในข้อหานำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนและเสียภาษีมาใช้ในทางและทำการตรวจยึดรถสกูตเตอร์ไว้ที่สภ.ป่าตองเพื่อทำการตรวจสอบที่มาของรถแล้วก็จะดำเนินการกับเจ้าของรถในฐานความผิดต่างๆต่อไปนะครับนี่พอโพสต์ เรื่องนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมีคนเข้าไปอ่านเข้าไปดูนี่ก็มาแสดงความเห็นนะครับหลายคนบอกโอ้นี่มันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเหรอ
อืมอืมอืม
นะเพราะรถสกูตเตอร์แบบนี้โอ้ในภูเก็ตมีให้เช่ากันเกลื่อนกลาดดาดื่นเลย
แล้วมีเป็นปีแล้วนี่คะ
คือไม่ใช่เพิ่งมามีด้วย
อ่าค่ะ
นะทำไมตำรวจไม่ไปจัดการที่ต้นทางล่ะทำนองนี้นะ
ค่ะค่ะ
หรือพอดีมีรถแท็กซี่มาพอดีก่อนนั้นนี่ไงบางคนก็บอกว่า
ค่ะ
ควรเอาเวลามาจับสกูตเตอร์นักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ไปจับแท็กซี่โกงราคาผู้โดยสารดีกว่าไหมอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยานะครับซึ่ง ทาง คนดูโพสต์เนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะแต่ตำรวจเนี่ยก็ยืนยันเนี่ยนะครับบอกว่า มีการร้องเรียนจากชาวบ้านมาจริงนะครับแสดงหลักฐานการร้องเรียน เรียบร้อยชัดเจนเลยนะครับทั้งทาง Facebook ทั้งทางไลน์ของตำรวจเหมือนกับว่าชาวบ้านบางส่วนเขาก็บอกว่ามันอันตรายนะเดี๋ยวเขาไปเฉี่ยวชนเข้าจะมีปัญหาอะไรทำนองนี้นะครับ
อื ม ค่ะคือความผิดที่เขาไปจับเนี่ยนะคะก็คือ ไม่สามารถแสดงเอกสารเกี่ยวกับรถการจดทะเบียน
<laughs>
สกูตเตอร์และการเสียภาษีคือประหนึ่งว่าสกูตเตอร์เนี้ยคือรถคันหนึ่ง กรมการขนส่งทางบกว่าอย่างไร